อ่าสวัสดีครับก็มาต่อกันกับบทนำนะครับอ่ะ ทีนี้อันนี้จะเป็นบทถัดมาส่วนถัดมานะครับของบทนำก็คือ เลขนัยสำคัญนะครับอันนี้ทีเนี้ยทุกคนอาจจะสงสัยว่า เออเวลาเราคำนวณเนี่ยเอ่อตัวเลขเวลาคำนวณในในเรื่องการทดลองนะครับปกติเราจะมีปัญหากับว่า อยากได้ละเอ่อเลขทศนิยมละเอียดสุดขนาดไหนนะฮะ ซึ่งโดยปกติเราจะมีเกณฑ์การคำนวณให้อยู่เราเรียกหลักเกณฑ์นั้นว่าการคำนวณตามแบบเลขนัยสำคัญนะฮะทีนี้ มาดูก่อนว่าหลักเลขนัยสำคัญมีอะไรบ้างเนาะครูให้ไว้ห้าข้อแล้วกันนะครับอ่ะข้อแรก ถ้าเกิดว่าเลขมาเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีเลขกี่ตัวนะครับก็คือตอบไปเลยว่ามีเลขนัยสำคัญห้าตัวนะครับ อ่ะถัดมาถ้ามีศูนย์นำอยู่ข้างหน้าเลยแล้วก็เขียนอะไรลูกอีกห้าตัวตามมาทีหลัง มีเลขนัยสำคัญกี่ตัวก็คือห้าตัวอ่ะหลักการก็คือข้างหน้าไม่นับนะครับ อันถัดมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม สอง ศูนย์ ศูนย์มีเลขนัยสำคัญกี่ตัวคำตอบก็คือ เอ่อเท่าไหร่เอ่ย ข้างหลังมีห้าข้างหน้ามีสี่ก็เป็นเก้าตัว หลักการก็คือศูนย์ข้างหลังนับด้วยนะครับ อืม ต่อไปเลขนี้สำคัญเป็น หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้าจุดหก นับกี่ตัวอ่ะข้างหน้ามีหกข้างหลังมีหนึ่งก็เป็นเจ็ดตัว หลักการก็คือ ศูนย์ตรงกลางนับด้วยนะครับ อันสุดท้าย สองจุดเจ็ด คูณสิบกำลังหก มีเลขน้อยสำคัญกี่ตัวคำตอบก็คือสองตัวนะครับ ไม่นับพวกเลขยกกำลัง นี่คือหลักการห้าข้อนะครับที่เวลาเราคิดเลขเราจะเจออะไรประมาณนี้นะฮะ อ่ะ พอเราถ้าเกิดว่าทุกคนนับเลขเป็นแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะค่อนข้างวุ่นวายอีกนิดนึงก็คือ ทีนี้มาเรื่องของการบวกลบเลขกันนะครับ หลักการบวกลบเลขเนี่ย สิ่งสำคัญนะครับแยกระหว่างบวกลบกับคูณหารออกมาจากกันเลย ถ้าเป็นบวกลบนะครับให้เราปัดคำตอบจนกว่าจะมีเลขทศนิยม ตัวตั้งน้อยที่สุด นะครับอันนี้คือหลักการของเขา อ่ะเราก็มาดูก่อนว่าเวลาเราบวกลบเลขบวกกันอย่างอันนี้บวกกันเนาะสองตัวคำตอบจริงๆนะครับจะได้เลข สอง สี่ หกจุดห้าหก อะไรก็ไม่รู้ คำถามก็คือเราตอบเลขไหนดีนะครับอ่ะ ถ้ายึดตามหลักที่เอ่อการบวกลบเลขตามเลขหลักนัยสำคัญนะครับ ตัวนี้ จะเป็นตัวที่มีเลขทศนิยมน้อยที่สุดนะครับดังนั้นคำตอบต้องเป็น สอง สี่ เจ็ด นะครับ อืมเป็นคำตอบ ทีนี้ต่อไปก็คือคูณหารบ้างคูณหารจะปวดหัวอีกแบบหนึ่งนะฮะ คูณหารบอกว่าให้ปัดเลขยังไงก็ได้ขอให้เลขนัยสำคัญต่ำที่สุด อ่ะ ต่ำที่สุดที่แปลว่า ต่ำในฝั่งของตัวตั้งนะครับ อ่ะ ก็คือเราก็ต้องแยกก่อนว่า เลขนัยสำคัญของตัวตั้งมีกี่ตัว อ่ะ ตัวแรกมี สาม ตัว ตัวที่สองมี ห้า ตัวนะครับ อ่ะ ดังนั้นคำตอบออกมาต้องมี สาม ตัวเท่านั้น ดังนั้นคำตอบจึงต้องเป็น หนึ่ง สี่ ห้า นะครับ เป็นคำตอบ เอาละ ต่อไปมันจะมีหลักการสำคัญอยู่ สองสาม อย่างนะครับ เวลาเราวัดใช้เครื่องมือวัดเสร็จปุ๊บ อ่ะ อย่างที่บอกไปเนาะว่าการจดอุปกรณ์เราต้องจดจากการวัดที่ละเอียดที่สุดนะครับของเครื่องมือวัด ทีนี้เวลาเราคำนวณเราก็จะคำนวณตามหลักเลขนัยสำคัญนะฮะ ทีนี้สมมุติว่ามีตัวเลขบางอย่าง อ่ะ ครูวัดมาให้ละ ศูนย์จุดสามห้า คำถามใช้ค่าพายเท่าไหร่ดีนะฮะ อ่ะ คำตอบนะครับ <laughs> เลือกเอาเองเลยนะครับ ว่าต้องใช้กี่ตำแหน่ง อ่ะ อย่างข้อนี้นะครับ เรารู้ว่าพื้นที่ของวงกลมก็คือพาย r กำลังสอง ดังนั้นมันจึงต้องเป็นพายที่คูณกับ ศูนย์จุดสามห้า คูณกับ ศูนย์จุดสามห้า นะครับ อ่ะ ครูจะเลือกใช้เลขค่าพายยังไง ถ้าเป็นครูทำนะครับ ตรงวงเล็บทำชัดชัดๆเลยว่าถ้า ครูจะเลือกใช้ละเอียดที่สุดเท่าที่มันจะพอเกิดขึ้นได้ อืม แล้วก็คูณเลขอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเราคำนวณออกมามันจะได้เลขออกมาค่อนข้างแปลกประหลาดนิดนึงเนาะ เลขอะไรไม่รู้แหละ เลขน้อยๆเลย เราก็ทำให้มันเป็นเลข อ่ะ ตามหลักนัยสำคัญคูณ สิบ ยกกำลังอะไรก็ไม่รู้เนาะ หน่วยตารางเซนติเมตรนะครับ ซึ่งปัญหาก็คือ อ่ะ เวลาเราทำเนาะ ครูขอแนะนำนะครับ พวกค่าคงที่นะครับ ค่าพาย ค่า e สารพัดล็อก สารพัดไซน์ แนะนำว่า อ่ะ ใช้เยอะๆไว้ก่อนก็ได้ หรือถ้ามีเครื่องคิดเลขก็เอาเครื่องคิดเลขกดไปเลยนะครับ อืม อ่ะ ต่อไปคือการบันทึกข้อมูลนะครับ ทีเนี้ยเวลาบันทึกข้อมูล ทำการทดลองเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สมมุติว่าเราทำไปแล้วเห็นมี โอ้ มีตัวหนึ่งประหลาดกว่าเพื่อนเลย แนะนำ ไม่ใช่แนะนำ ต้องทำด้วยนะครับ คือตัดทิ้งแล้วทดลองใหม่เท่านั้นนะครับ เพราะว่า อ่า โดย โดย common sense เลยนะครับ ไม่ต้องแบบทดลองจริงก็ได้ เฮ้ย เอ่อ เลขเนี้ยมัน มัน มันแปลกแยกจากชาวบ้าน มันไม่น่าเอามาใช้ในการทดลองของเราเนาะ ควรจะตัดทิ้งไปซะนะครับ อ่ะ ตัวอย่างนะครับ เช่น ครูอยากจะหาค่าเฉลี่ยจากการวัดข้อมูลตามนี้ อ่า แล้วครูก็เห็นว่า เฮ้ย เลขสามมันปูดมาจากเพื่อนเยอะมาก ดังนั้น อย่างแรกเลยเนาะ ครูจะหาค่าเฉลี่ย ครูจะไม่ใช้เลขสามนะครับ อืม ค่าเฉลี่ยครูใช้เป็นคำว่า m ละกันเนาะ คือเอา หนึ่ง บวก หนึ่งจุดหนึ่ง บวก หนึ่งจุดสามศูนย์ บวก ศูนย์จุดเก้าแปด อ่า แล้วหารด้วยเลข มีทั้งหมด สี่ ตัวเนาะ ครูก็เขียน สี่ ละกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวครูขอดัดแปลงโจทย์อีกนิดนึงละกันเนาะ อ่า อันนี้เอาเป็น ศูนย์ ศูนย์ ละกัน อันนี้เป็น ศูนย์ ศูนย์ อีกตัวหนึ่ง ไอ้ ศูนย์ อีกสองตัวละกันเนาะ อ่า ศูนย์ สอง ตัว อันนี้จดมา หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่ะ เลขอะไรไม่รู้ อ่ะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเลขทศนิยมต่ำสุดนะครับ ทุกคนบอก โอ้ ข้างล่างแน่เลยนะครับ อ่ะ เราสามารถดัดแปลงกับค่าคงที่ได้นะครับ โดยการเติมเข้าไปเยอะๆเลยก็ได้นะครับ ถามว่าทำไมครูเลือกเติมเยอะๆ เพราะว่าครูจะไม่ให้มันไปมีผลกระทบต่อเลขที่เราวัดมาแล้วนะครับ อ่ะ เวลาทำก็จะทำประมาณนี้นะครับ เลขออกมามันเละนิดนึงแหละนะครับ หลักการ โอเค ต่อไปสุดท้ายนะครับ ของวิดีโอนี้ก็คือค่าความผิดพลาดนะฮะ อ่ะ โดยปกติเวลาเราวัดเครื่องมือทุกชนิดจะบอกว่ามีค่าความผิดพลาดประมาณนี้เสมอ ทีนี้นะครับ เวลาเราทำเนาะ เวลาบวกค่า ค่าตัวเลขสองตัวที่มีโอกาสมีค่าความผิดพลาดนะครับ ก็คือให้เอาเลขสองตัวนั้นแหละบวกตามปกตินะครับ แต่ error เนี่ยให้เอามาบวกเสมอ บวกไปเลยนะครับ อืม แต่ถ้าเป็นกรณีการคูณนะครับ จะค่อนข้างปวดหัวนิดนึง ก็คือ เราต้องบวก เอ่อ ผลคูณที่จริงต้องบวกด้วย delta x แล้วหาร x ศูนย์อย่างเดียวนะครับ ครูไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่ที่เอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาคำนวณนะฮะ แต่บางที่ครูก็เห็นมันก็เลยเขียนให้ดูไว้ก่อนว่าอาจจะมีบ้างนะครับ ถ้าไม่มีหนึ่งร้อยนะครับ เปอร์เซ็นต์ก็ตัดทิ้ง อุ้ย ปึ๊บ อืม error ของเขาจะโผล่มาหน้าตาประมาณนี้นะครับ ทีนี้เผื่อใครอยากรู้ว่า เออ ทำไม error มันทำแบบนี้อ่ะ ทำไมมันต้องหาร x ศูนย์ ทำไมหาร y ศูนย์ล่ะ อันนี้นะครับ ครูขอแนะนำว่าไว้เราเรียน เอ่อ แคลคูลัส ระดับที่สูงกว่าที่เราเรียนอยู่ตอนนี้นะครับ เราก็จะให้คำตอบได้ว่ามันทำยังไง อ่ะ สำหรับบทนำในคลิปที่สองก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ